วันนี้ พอพูดถึงบริษัท Praram9 Network แม่ทีมจากหลายบริษัท เอ๊ะ Praram9 เน็ตเวิร์คคืออะไร ไม่มีใครรู้จัก แต่ภายในปีหน้า ผมพูดเลยนะครับ ภายในปีหน้า ทุกคนที่เป็นแม่ทีม จะรู้ว่าบริษัท Praram9 เน็ตเวิร์คเป็นบริษัทที่ขาวสะอาด เป็นบริษัทเครือข่ายที่มีศีลธรรม ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณบริษัทขายตรงที่ทำวงการแปดเปื้อนสีนะครับ เพราะว่าเราจะมาเปลี่ยนสีเป็นสีขาวครับ ครับครับ เราจะเป็นบ้านให้นักขายตรงทุกท่านนะครับ เราจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายนะครับ จะเป็นบ้านให้ลูกคุณธนาธรอ่า เราจะเป็นบ้านให้หลานพี่อ้วน เราจะเป็นบ้านให้เหลนพี่เอ และเราจะเป็นบ้านให้เหลาทุกคนครับ ขอบคุณครับ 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 ครับ แล้วก็เออ <laughs> ครับ แล้วก็ท่านประธานนะครับ ก็ฝากความความคิดถึงฝากความห่วงใยมาให้ด้วยนะครับ ครับ ท่านประธานก็เฝ้าเฝ้าดูผลงานพวกเราตลอดนะครับ ท่านประธานบอกว่าชีวิตท่านประธานเนี่ยผ่านความลำบากมาเยอะแล้ว เมื่อก่อนท่านประธานเริ่มต้นจากไม่มีอะไร บ้านไม่มีจะอยู่ ท่านประธานเปิดร้านโชห่วย เปิดร้านตอนตีสามครึ่ง ตีสามครึ่งอะครับ ตื่นมาขายของตีสามครึ่ง ขายทั้งวัน ขายทั้งวันจนถึงสามทุ่มปิดร้าน ปิดร้านเสร็จไม่ได้พัก นั่งทำยาจีนขายถึงเที่ยงคืน ถึงเที่ยงคืนเสร็จ ตื่นตีสามครึ่ง เป็นอย่างนี้อยู่ เป็นอย่างนี้อยู่เป็นสิบปี ท่านประธานเข้าใจความลำบากดีครับว่ามันลำบากไง ตอนนั้นผมถามคุณแม่ผมนะครับว่าชีวิตนี้ท่านต้องการอะไร ท่านท่านพูดเลยว่า ท่านขอ ขอแค่นอนเต็มอิ่มๆสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าในชีวิตท่านท่านไม่เคยได้นอนเลย ท่านทำงานตลอดเลย อย่างท่านประธานท่านเข้าใจดีครับว่าความลำบากเป็นยังไง พอเวลาท่านทำยาแผนโบราณมา ท่านได้รับผลการตอบรับที่ดีมา ท่านรู้สึกท่านมีความสุขทางใจครับ ท่านมีสุขทางใจครับ และท่านผ่านความลำบากมามาก ทุกท่านถ้าทำงาน เจอความลำบากคือบทเรียนของเรา ความลำบากเป็นครูเรา และถ้าท่านประธานเข้าใจความลำบากนี้ครับ ถ้าท่านลำบากและท่านทำพยายามทำมาได้ ทุกค่าคอมมิชชั่น พวกเราไม่มีการตัดสายงานครับ เพราะท่านท่านประธานเข้าใจดีว่าลำบากเป็นยังไง ทุกท่านสมควรจะได้รับค่าคอมนั้นครับ ครับให้ทุกท่านมั่นใจได้ครับว่าเราไม่มีการตัดสายงานโดยเด็ดขาด เราไม่มีการตัดต่อโยกย้ายกิ่งทุกสิ้น ท่านลุยไปข้างหน้าได้เต็มที่เลย ไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง หลังบ้านเราแน่นปึก เราทำงานกันด้วยศีลธรรม พวกท่านลุยข้างหน้าเต็มที่เลย ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ เรามีโปรทองอ่าโปรทองคอนเซ็ปต์ผมนะครับ ใส่ทองไปเที่ยวเมืองจีน
เย้
ท่านใส่ทองไปเที่ยวเมืองจีน ท่านคือสุดยอดอ่าครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ ขอฝากบริษัทของพวกเราทุกคนนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงตบมือให้กับคุณไกด์ด้วยครับ
ครับ
ครับผมตบมือให้คุณไกด์หน่อยครับ โอ้โห นะครับ สุดยอดจริงๆครับนะฮะ นี่คือ Praram9 Network นะครับ นะวันนี้ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านเนี่ยคือหัวใจเนี่ยเต็มอิ่มไปด้วยพลังครับ หัวใจเนี่ยเต็มอิ่มไปด้วยความหวังนะฮะวันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ แต่ทุกคนในวันนี้ครับนะฮะเราเองเนี่ยจะเป็นคนที่จะทำยอดพันล้านหมื่นล้านให้ Praram9 ตบมือให้ทุกท่านด้วยครับ ขอให้มั่นใจนะครับนะหลายๆท่านเนี่ยที่มีประสบการณ์เนี่ย นะไม่เคยกลัวในการทำงานเลยครับ ขออย่างเดียวครับ ขอให้เจอกับบริษัทที่ใช่จริงๆนะขอให้เจอกับบริษัทที่เป็นบริษัทในฝันจริงๆ และบริษัทนั้นก็คือ Praram9 Network ครับตบมือให้พระราม